EP นี้จะพามาหาไข่มดแดงนะครับผม มาแหย่ไข่มดแดงตรงบริเวณลำห้วยนะฮะ นี่ หาอยู่หากินในช่วงเย็นๆ นะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่าย 4 โมงนะครับ บ่าย 4 โมง แหย่ไข่มดแดงไปแกงใส่ผักหวานนะครับ บรรยากาศในช่วงเย็นก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ยิ่งแดดลง อุณหภูมิก็ยิ่งลดลงนะฮะ ค่ำๆ มาก็จะหนาวหนาว โอ้ อันนี้เนาะ ไข่มดแดงเนาะ <laughs> โอ้ย นึกว่ารังไข่มดแดงจะอยู่สูงนะฮะ แต่ทีนี้คือยื้อเอาแบบนี้เลยนะฮะ นี่ จังหวะนี่ เหมือนมันกำลังเฮ็ดเนาะ นี่ครับผม
โอ้ย แม่นั่นไม่แล้ว นี่เว้ย
แม่เป่งบ่
เออ แม่เป่งหมดละ
โอ้
ย้ายลงมาแต่ใส่วะ
โอเค เออ โอ้ มีสองรังนะผม อันนี้จะเป็นรังที่หนึ่งนะฮะ ที่จะมาเอาในวันนี้นะครับ นี่เราก็จะใช้วิธีการเคาะป๊อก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 แบบนี้นะฮะ เดี๋ยวจะดูรังที่สองนะผม นู่นรังที่สองก็อยู่ข้างล่างนั้นนะฮะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นฝายน้ำล้นนะครับ ซึ่งฝายน้ำล้นจะเป็นเหมือนเป็นน้ำตกนะฮะ เป็นน้ำตกสูงประมาณ 3 เมตรได้นะฮะ ในช่วงหน้าฝนนี่คือบรรยากาศดีมากๆ เลยฮะ เหมาะแก่การมาแคมปิ้งนะครับ แคมปิ้งดริฟกาแฟนะผม ก็จะใช้วิธีการเอากระสอบปุ๋ยนะฮะ มาทำเป็นที่รองไข่มดแดงนะครับผม <laughs> เป็นตาได้กินอยู่บ่นี่ โอ้ ถ้ามันปงอยู่แต่ละคักเนาะนี่ ฮังใหญ่ปานนี้ จังหวะ ซ้ำนี่ <laughs> เอา
ฮังนะที่นี่
ฮังไหน ฮังทางใต้นะบ่
ตัดมากึบไปเลย
โอ้ ลงตาตะใต้เลยนะบ่
เออ ตัดใต้เลย มาใส่เลย โอ้
เออ โกบรถนะวะนะ โกบแล้วค่อยไปซิด
ฮังนี้จะตาอยู่ฮัง
มันโยดข้างเนาะ ตอนนี้กำลังทำการ จะลงไป ตัดรังไข่มดแดงนะผมเพื่อที่จะ เอาง่ายๆนะฮะโดยเราไม่ต้องแบบ เอาไม้สอยเอานะครับมัน ภาษากลางเรียกว่ามัน เอายากนะผมแต่นี่เราจะเอาแบบง่ายๆเลยนะครับ เพราะว่ารังมันก็ไม่ได้สูงสักเท่าไหร่นะฮะ ลมก็ค่อนข้างที่จะ เริ่มมาแล้วนะฮะตอนแรกไม่มีลมนะแต่ตอนนี้ก็คือ ลมมาแล้ว นี่ซิดเรียบร้อย <laughs> ซิดเรียบร้อยนะครับตอนนี้ ไปละ เมื่อตอนนี้บอกหังมันนะ อ๋อมีแค่สองรังเองนะฮะ มีแต่ห้อยคนเอาอะ ตรงนี้ก็จะเป็นป่าปาล์มนะผม เป็นป่าปาล์มเป็นป่าหน่อไม้ไร่